สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรมจำลองเซิร์ฟเวอร์นะครับสำหรับใครที่เขียน php นะครับผมภายในเครื่องของเรา โปรแกรมตัวนี้จะชื่อว่า xampp นะครับ search ที่ Google ได้เลยนะครับ search คำว่า xampp ครับ ก็จะขึ้นหน้านี้แหละครับ โดยจะขึ้นว่า www.apachefriend.org นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ โดยตัว xampp ก็จะประกอบไปด้วย Apache นะครับ เป็น web server แล้วก็ MariaDB เป็น Database นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ใช้เป็น mysql นะครับ หลังจากที่ Oracle ซื้อ mysql ไป เขาก็เปลี่ยนมาใช้เป็น MariaDB MariaDB ก็พัฒนามาจากตัว mysql อีกทีหนึ่งนะครับผม Syntax ก็จะเหมือนกันเลยนะครับ บวกกับ php แล้วก็ Perl นะครับ หลักๆเราจะใช้อยู่ Apache MariaDB แล้วก็ php นะครับ โดยตัว xampp นี้จะ support เกือบทุก OS นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows Linux หรือ OS X นะครับ หรือเครื่อง Mac นั่นเองนะครับ ของผมเป็น Windows ครับ ผมก็จะดาวน์โหลดตัวสำหรับ Windows มาเลยนะครับ กดดาวน์โหลดได้เลยครับ ตัวนี้ก็จะให้เราเซฟนะครับ เรากดเซฟ ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็โอเคขอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตัวนี้ดับเบิลคลิกเลยครับ ใช้เวลาติดตั้งไม่นานครับ โอเคไม่เป็นไรกดโอเคไปครับ กด next ครับ ตัวนี้เป็นค่า default เลยนะครับผม ถ้าใครไม่เอาตัวไหนก็ติ๊กออกได้เลยนะครับ โดย path ของตัวเจ้า xampp ตัวนี้จะอยู่ที่ได C นะครับ path default ส่วนใครที่จะย้ายไปไดอื่นก็กดเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ไดอื่นได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมเลือกเป็นได C default ไปเลยนะครับ แล้วกด next ครับ ตัวนี้เวลาลงเสร็จเขาก็จะเปิดตัวเว็บไซต์ตัวนี้มานะครับ ผมไม่ต้องการเปิดผมติ๊กออก กด next ครับ รอติดตั้งสักพักหนึ่งนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับตรงนี้ โอเคครับ เรียบร้อยครับผม กด finish ครับตัวโปรแกรมก็จะเปิดตัวหน้าตัวคอนโซลตัวนี้มานะครับ หลังจากที่เราติดตั้งใหม่ตัวโปรแกรมจะยังไม่รันนะครับผม เราต้องมากด Start Apache แล้วก็ mysql นะครับ เราจะใช้อยู่ 2 ตัวนะครับ กด Start เลยครับ ตรงโมดูลก็จะขึ้นเป็นสีออกเขียวๆตรงนี้นะครับ คือใช้งานได้แล้วนะครับ พอร์ต 80 กับ 443 ทีนี้เรามากด Start ตัว mysql ด้วยครับ ถ้าเราจะใช้ตัว mysql นะครับโอเคเรียบร้อย หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาลองเรียกที่เครื่องดูนะครับ หลังจากที่เราเปิดไปแล้ว ก็เรียกเป็น localhost ครับ ก็จะขึ้นหน้านี้ครับผม ติดตั้งเสร็จ ทีนี้เดี๋ยวเราลองกดไปที่ phpmyadmin นะครับ โอเค ก็จะเข้าได้ปกตินะครับ โดยตัวนี้จะลงให้ทั้ง php แล้วก็ phpmyadmin ด้วยนะครับ เราสามารถ manage ตัว database ได้ผ่านหน้านี้นะครับผม ก็ง่ายๆแค่นี้ครับสำหรับที่ใครต้องการติดตั้งตัวจำลอง web server ไว้เขียน php นะครับผมที่เครื่องตัวเอง ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับอ้ออีกนิดนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า php run หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวลองจะมาลองเขียนโค้ดกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปที่path ของโปรแกรมนะครับผมกดตรงนี้ก็ได้นะครับ มาที่ไดซีนะครับxampp ตรงนี้นะครับ โดยเราจะเข้ามาที่ http htdoc นะครับผมตรงนี้ โดยเราจะวางโปรแกรม php เราไว้ที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสร้างโฟลเดอร์ก่อนหนึ่งอัน เป็น php web นะครับโอเคแล้วผมก็จะสร้างไฟล์ข้างใน 1 ไฟล์นะครับ ผมจะเขียนไฟล์ง่ายๆ เช็คตัว php นะครับ ก็คือ php info นะครับ หลายๆ คนคงจะรู้นะครับตัวนี้เซฟเลยนะครับ แล้วก็เปิดด้วย editor ตัวนี้ผมใช้ VS Code ครับ ก็ปิดไปก่อน เดี๋ยวเรามาเขียนโค้ดสั้นๆดูนะครับ php info นะครับ เพื่อที่จะดูค่า config ของ php นะครับ เราเซฟ แล้วเรามาเรียกที่เบราว์เซอร์นะครับ ตรงนี้ เปิดหน้าใหม่ขึ้นมา พิมพ์ localhost ครับ แล้วก็ตามด้วย path เมื่อกี้ เราเขียนพิมพ์ว่า php web ใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็ตั้งชื่อไฟล์ว่า php info นะครับ .php อย่างนี้แสดงว่า php run เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นค่า config ของ php ครับ ตัวนี้ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ